พุทธวจนะหมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดตามรอยธรรมเรื่องความดับทุกข์มีเพราะความดับแห่งนั้นที่ปุนารูปที่เห็นด้วยตาก็ดีเสียงที่ฟังด้วยหูก็ดีกลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดีรสที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดีโผตถพพะที่สัมผัสด้วยกายก็ดีธรรมมา์มที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดีอันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ภิกษุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นเมื่อภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่นันทีความเพลินย่อมดับไปบุญนะเรากล่าวว่า ความดับไม่มีเหลือของทุก์มีได้เพราะความดับไม่เหลือของความเพลิน